สวัสดีสวัสดีตอนเช้าทุกคนโอ้ยมาเบิ่ง หมักแตงเฮาเอาพุ่งขึ้นไปสู้พุ่งขึ้นไป ขึ้นไปติ๊กติ๊กดอกติ๊กติ๊กแต่บ่มีหมากจักเทื่อ สรุปแล้วกูปลูก ปลูกเบิ่งดอกว่ะโอ้มีละหมาก เอออัน อันพวกอยู่ลุมนี่บ่เป็นหมากจักอันบัดมาเป็นมาเป็นอยู่พี่เห็นบ่นี่ นี่นี่นี่ มาเป็นอยู่งาน้อยพี่น่ะ งาใหญ่บ่เป็นมาเป็นอยู่งาน้อยโอ้โธ่ หมกแตงรุ่นใดวะ โอ้ละงึดแล้วเนี่ย โอ้แสดงว่ามื้อนี้สิได้ไปตัด ตัดไม้ไผ่ให้มันขึ้นก่อน ตัดให้ไม้ไม้ไผ่ให้มันขึ้นตึมก่อน เอาทุกคน สวัสดีตอนเช้าอากาศโอ้ยอากาศ เห็นบ่ เบิ่งคือมันบ่มีหมอกแต่ว่าเราออกมายืนพี่เป็นสายหมอกตกกระทบใส่โตเฮาอยู่ได้ สายหมอกตกใส่โต บ่นะ อืม สายหมอกตกกระทบโต ฟ้ามืดครึ้มบ่เห็นตะเวนเลยปกติยามนี้ตะเวนต้องขึ้นแล้วล่ะ เนี่ย ปกติตะเวนก็สิขึ้นมานี่หมดละขึ้นมานี่หมดละแต่ว่ามันบ่ขึ้น ทุกคน ไก่เฮาก็ไข่ละแต่ว่ามัน จักไข่แนวใดฮู้แหละ มันไข่ใส่หม้องนั้นเฮาย้าย เหาะไปให้มันมันก็ย้ายไปติ๊กๆย้ายไปติ๊กๆโอ้ยแล้วก็ซ้ำว่า นี่ มาเบิ่งภาพบรรยากาศทุกคนเอ้ย ตอนเช้าๆแล้วนี่ พุ่นตะเวนขึ้นฮอดพุ่นแล้วได้ แต่ละเทื่อยามนี้นี่มันต้องหุ่งแจ้งมาพี่แหละ อืมเสียงนก เสียงนกน้อยนอนอยู่ตามป่าน่ะ ฮ้อง นกปีบ หลาย คันผู้ใดใส่เอานกปีบได้นี่คักอยู่แถวนี้แหละเอาไปขายอยู่บุญธาตุหลวงเด้อ <laughs> อยู่อยู่ป่าเนี้ยหน้าเฮือนนี่แหละนกปีบ อากาศดี อยู่ทั้งหลวงพระบางนี่หนาวแน่นอนละ คันเวียงอากาศเป็นแบบนี้นะ อยู่ทางเมืองหลวงนี่หนาวแน่นอน เอาทุกคน มาบอกสภาพอากาศบรรยากาศตอนเช้า เพียงแต่ส่ำนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวสิไปเบิ่งเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือกบ แล้วก็เปลี่ยนน้ำกบมื้ออื่นนี่เดินทางแล้วเด้อเปลี่ยนน้ำกบ แล้วก็สิไปตัดไม้ไผ่ มาใส่ มาใส่ฮาวมาใส่สร้างให้มักแตงว่ามักแตงเริ่มออกแล้ว เริ่มเป็นมากแล้วมักแตงก็ได้ ส่วนผักก็ น่าจะเป็นจังซั่นละติ ทุกคน เอาฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันทุกคนเอ้ย พ้อกันใหม่